วันนี้คุณธนกรนะครับออกมาติงคุณพิธานะครับที่รั้นเนี่ยแสดงจุดยืนปมยุบพรรคก้าวไกลนะครับหลังศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเคยออกโรงเขาเรียกว่าออกโรงเตือนแล้วแต่ไม่ฟังนะครับมองว่าเรื่องนี้กระทบความเชื่อมั่นกระบวนการวินิจฉัยแล้วก็มองว่าไม่เคารพกฎหมายด้วยชี้ว่าเป็นการบิดเบือนหลักการทุกข้อแล้วก็อ้างประชาธิปไตยเอาดีเข้าตัวนะครับทั้งที่ศาลขยายเวลาชี้แจงถึงสามครั้งแล้วก็ตามครับในประเด็นนี้ครับคุณธนกรวังบุญคงชนะนะครับสสบัญชีรายชื่อรองหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติครับให้สัมภาษณ์หลังจากที่คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์สสบัญชีรายชื่อและประธานที่ปรึกษาพรรคก้าวไกลนะฮะมีการแถลงเก้าข้อต่อสู้คดียุบพรรคก้าวไกลโดยมองนะครับว่าเรื่องนี้เป็นการไม่เคารพคำสั่งศาลรัฐธรรมนูญที่ได้ออกมาเตือนก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่าไม่ควรมีการชี้นำเพราะจะกระทบความเชื่อมั่นในกระบวนการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญครับซึ่งเป็นข้อสำคัญที่ระบอบประชาธิปไตยที่แท้จริงต้องยึดมั่นนะฮะนั่นคือการเคารพกฎหมายเคารพคำสั่งศาลการออกมาแถลงข้อต่อสู้คดีควรยื่นต่อศาลโดยตรงไม่ใช่มาแถลงต่อสื่อมวลชนต่อประชาชนมากกว่านั้นยังอ้างข้อกฎหมายแบบบิดเบือนเอาดีเข้าตัวเอาชั่วใส่คนอื่นแบบข้างๆคูๆอ้างประชาธิปไตยสารพัดทั้งเรื่องศาลรัฐธรรมนูญไม่มีอำนาจยุบพรรคซ้ำยังอ้างว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกตเนี่ยมีกระบวนการยื่นคำร้องที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายด้วยนะครับอีกทั้งมองว่านายพิธาและพรรคก้าวไกลมีความกังวลค่อนข้างหนักเรื่องคดีจนทำให้ผ่านไม่ยอมรับกระบวนการยุติธรรมกระบวนการทางกฎหมายทั้งระบบแบบนี้จะเป็นประเทศผู้นำประเทศที่ดีได้อย่างไรซึ่งคุณธนกรตั้งคำถามนะครับส่วนกรณีที่นายพิธาอ้างนะครับว่ากกตเนี่ยยื่นศาลโดยไม่แจ้งให้พรรคได้ชี้แจงนั้นคุณธนกรกล่าวย้ำนะครับว่าประธานกกตเนี่ยได้ยืนยันการดำเนินการของกกตแล้วนะครับว่าไม่ได้ใช้ระเบียบสืบสวนไต่สวนแต่เป็นตามระเบียบว่าด้วยการตรวจสอบข้อเท็จจริงซึ่งไม่จำเป็นต้องแจ้งให้พรรคก้าวไกลทราบเพราะมีหลักฐานตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญทั้งนี้ตนมองนะว่าในชั้นของกระบวนการไต่สวนของศาลรัฐธรรมนูญเองก็เปิดโอกาสให้พรรคก้าวไกลได้ยื่นคำชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาตามที่พรรคขอขยายเวลามาแล้วถึงสามครั้งครั้งละสิบห้าวันจนครบกำหนดยื่นคำชี้แจงแล้วถือว่าคดีนี้กกตและศาลได้ดำเนินการครบถ้วนตามกระบวนการยุติธรรมหลังจากนี้จะเป็นเรื่องของดุลยพินิจของศาลผลจะออกมาเป็นบวกหรือลบพรรคก้าวไกลควรน้อมยอมรับคำตัดสินนะครับคุณธนกรยังบอกอีกนะครับว่าการที่นายพิธาและก้าวไกลเนี่ยออกมาแถลงว่าพรรคการเมืองเป็นส่วนสำคัญของระบอบประชาธิปไตยเท่านั้นจะอ้างไม่ได้นะครับเพราะว่าถ้าพรรคการเมืองทำผิดกฎหมายก็ต้องยอมรับข้อเท็จจริงตรงนี้ด้วยการอ้างและการชี้นำสังคมว่าศาลไม่มีอำนาจกกตยื่นโดยไม่ชอบเป็นการบิดเบือนข้อเท็จจริงด้วยคำพูดสวยหรูให้ตัวเองดูดีแต่เป็นการก้าวล่วงแล้วไม่เคารพคำสั่งศาลแบบนี้จะเป็นผู้นำประเทศที่ดีได้อย่างไรครับ